ข้อโต้แย้งนะครับที่เป็นข้อโต้แย้งยอดฮิตเลยนะครับ ก็คือคำว่าไม่มีเงินเห็นด้วยไหม นะครับ แล้วเรารู้ไหมครับว่าไม่มีเงินเนี่ยในความหมายของลูกค้าลูกค้าหมายความว่ายังไง เป็นไปได้ไหมเขาอาจจะหมายความว่าเขาเนี่ยไม่สนใจนะครับ ก็เลยไม่มีเงิน ไม่ใช่เขาไม่มีเงิน หรือเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะบอกว่าเขาอาจจะคิดว่าไม่มีเงินก็เพราะว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ได้เตรียมมาไว้ก่อน ก็เลยไม่พร้อมที่จะทำตอนนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าอนาคตจะไม่ทำแค่ยังไม่พร้อมสำหรับตอนนี้ หรือบางทีไม่มีเงินก็คือเขาอาจจะคิดว่ามันแพงเกินไปถูกไหมฮะ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะประกันชีวิตนะครับ มันเป็นการใช้เงินก้อนเล็กเพื่อสร้างเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเขาไม่รู้ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คละว่าไม่มีเงินเนี่ยในความหมายของลูกค้าจริง ๆ แล้วเขาคิดอะไรอยู่นะครับ วิธีเช็คนะครับ บางทีเราอาจจะเช็คง่ายๆแบบนี้เลยนะ ก็ถามเขาเลยว่าพี่ครับถ้าพี่มีเงินพี่ทำใช่ไหม ถึงตอนนั้นลูกค้าก็จะคิดละเออ แล้วจริง ๆ ถ้าฉันมีตังค์ฉันจะทำไปทำไม เขาก็จะเริ่มหาเหตุผลในการทำประกันชีวิตถูกไหมฮะ แล้วคุณอาจจะเช็คต่อก็ได้นะครับ บอกว่าพี่ครับ ถ้าเกิดพี่ต้องใช้เงินเยอะตอนนี้พี่ก็คงไม่สะดวกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใช้เงินน้อยแล้วครับพี่รู้สึกยังไง ถึงตอนนั้นนะลูกค้าก็จะคิดแล้วว่าเอ๊ะเงินน้อยในความหมายของเราเนี่ยนะมันเท่าไหร่ ลูกค้าเริ่มอยากรู้แล้วนะว่าเงินน้อยเนี่ยมันเท่าไหร่ คุณรู้ไหมครับว่าข้อโต้แย้งคำว่าไม่มีเงิน ถ้าคุณแก้แบบนี้ คุณสามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะครับ ในการคุยกับลูกค้า นะครับ เราไว้เจอกันใหม่นะครับ ในข้อโต้แย้งหน้า สวัสดีครับ